หลวงพี่พระครูค่ะวันนี้วันพระนะคะที่หลวงพ่อเจ้าคุณพงษ์ท่านเมตตานำสวดมนต์ใจเป็นกุศล แล้วก็หลวงพี่อาจินก็ได้กล่าวเล่าเรื่องของเยอรมันมีความสุขหลวงพ่อหลวงพี่พระครูเจ้าอาวาสท่านก็เมตตาได้เล่าเรื่องให้มีกำลังใจ เดี๋ยวขวัญจะถวายช่วย ปลดหนี้หลวงพี่ที่เนินแบก 100,000 บาทค่ะ หลวงพ่อค่ะขออานิสงส์ ปลดหนี้แล้วก็ช่วยหลวงพ่อทำแผ่นความร้อน ให้มีความสุขอย่างไรบ้างนะคะเผื่อญาติโยมจะได้ร่วมทำด้วยนะเจ้าค่ะหลวงพี่ต้องเล่าว่ามันลำบากแค่ไหนถ้าไม่มีแผ่นร้อนถ้าไม่มีความร้อนอันนี้นะเจ้าค่ะเดี๋ยวเผื่อจะได้มีเงินเพิ่มเดี๋ยวจะมีคนเพิ่มนะเจ้าค่ะขวัญเปิดหัวก่อน 100,000 บาทเจ้าค่ะ
ก็พัฒนากับขวัญด้วยที่ มีความศรัทธา มีความรัก ต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ต่อหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ ก็ต่อหลวงพี่ ก็ถือว่าเป็นน้องคนหนึ่งที่ติดต่อให้ตามมาโดยตลอดตั้งแต่ไม่รู้อิโนอิเนก็ได้ จนบัดนี้มีความเข้มแข็ง ทางกำลังกายกำลังใจกำลังศรัทธา ซึ่งหาได้ยากอย่างยิ่งที่ หลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณบอกว่าเป็นผู้มีอาจารศรัทธามีความศรัทธามั่นคง ก็ถือว่านี่แหละพุทธศาสนาจะอยู่ได้ก็ด้วยพระสงฆ์ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ที่ท่านบอกไปก็ เป็นตัวอย่างเห็นโดยชัดเจนนะ ว่าคุณขวัญเป็นผู้สนับสนุน ในงานพุทธศาสนา ในงานของพระสงฆ์โดยตลอด แม้กระทั่งงานที่ สร้างวัดต่างประเทศก็ได้รับการสนับสนุนจาก ขวัญเหมือนกัน สมัยก่อนนี้เมื่อ2 ปีที่แล้วได้ ร่วมกันทอดผ้าป่าเพื่อสร้างพื้นความร้อน ที่วัดพระเดชมันแบก ขวัญหาเงินมาประมาณ 1,300,000 บาท ก็สร้างเสร็จไปแล้ว แล้วก็ ที่ขัดข้องในปัจจุบันนี้ก็คือเครื่องกำเนิดความร้อนคือเครื่องไฮซุงเลย ซึ่งได้สืบข่าวมาแล้วประมาณ 50,000 ยูโร ทีนี้การซื้อได้ยังตัดสินใจไม่แน่นอนว่าจะเอาแบบไหนดี เพราะสมัยนี้มีทั้งระบบโซลาร์เซลล์ ระบบใช้แก๊สระบบใช้น้ำมัน แล้วก็อีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจคือระบบความร้อนใต้ดิน ซึ่งเคยไปเห็นที่ประเทศสวีเดนแล้วมีแบบเขาโยมคนหนึ่งเขาขุดไป100 เมตร ท่อเหมือนน้ำท่อที่เราขุดบ่อบาดาลกันประมาณ6 นิ้วนั่นเอง สามารถดึงความร้อนจากใต้ดินขึ้นมาใช้ เป็นความร้อนตอนหน้าหนาวได้ เครื่องติดตั้งประมาณ 20,000 ยูโรเท่านั้น แต่ประเทศเยอรมันได้ข่าวว่ายังไม่ 100% กำลังทดลองอยู่ งั้นก็คิดว่าคงจะต้องเป็นแก๊สหรือน้ำมันต่อไป แต่อยากให้เป็นโซลาร์เซลล์มากกว่าเพราะประหยัดกว่าเยอะ แต่โครงสร้างของ หลังคาของวัดของเรายังไม่แข็งแรงถ้าทำอีกก็ต้องเสริมหลังคาอีกก็ต้องสิ้นเปลืองอีกเยอะ แล้วก็คงจะต้องเป็นระบบแก๊สเหมือนเดิม สมัยนี้แก๊สก็แพงกว่าไฟฟ้าซะอีก แต่ไงก็จะเป็นต้องมีเพราะว่าหน้าหนาวเราอยู่ลำบากมาก คนพออยู่ได้ใส่เสื้อ3ชั้น4ชั้นก็อยู่ได้แต่สงสารพระพุทธปฏิมากรและหลวงปู่หลวงพ่อมาก เพราะว่าถ้าอยู่กับความเย็นมากๆกลัวจะมีความชำรุดเสียหาย เพราะวัสดุที่เราใช้ ทำพระองค์ท่านนั้นเป็นลักษณะของเรซินเท่านั้น กลัวว่าถ้าความเย็นมากๆจะมีร้าวมีแตก ก็สงสารท่านมากกว่าคนอยู่อาศัย คนพออยู่ได้ นั้นถ้าหากที่ขวัญอยากจะให้พวกเรา ร่วมกันทำบุญ ในการซื้อเครื่องทำความร้อนก็มีความยินดีเป็นอย่างมากนะ อย่างน้อยก็ช่วยประหยัดเงินวัดไปจำนวนหนึ่งแล้ว ปัจจุบันนี้ได้ทราบว่ามีเงินวัดเหลืออยู่ ประมาณ 20,000 ยูโรเท่านั้นเอง ก็ไม่มีสิทธิ์จะซื้อเครื่องใหม่ได้แน่นอนเพราะว่าต้องใช้จ่ายในเรื่อง ผ่อนหนี้ธนาคารเดือนละ เท่าไหร่เนี่ย 2,700 ยูโรต่อเดือนนะ ค่าน้ำค่าไฟอีก แล้วถ้าหากว่าพวกเรามีความศรัทธาที่จะช่วยเหลือในการซื้อเครื่องไฮซุงหรือเครื่องทำความร้อนของวัดก็ จะทำให้ แบ่งเบาภาระของวัดไปได้อย่างมาก แล้วก็จะเป็นบุญกุศลของเราด้วย เพราะว่าให้ความอบอุ่นให้แก่พระสงฆ์ แล้วก็ป้องกันความสูญเสียหายของพุทธรูปของหลวงปู่ของหลวงพ่อ ก็ถือว่าเป็นพุทธบูชาด้วยนะ พุทธบูชาสังฆบูชา พุทธบูชามหาเตชวันโต การบูชาพระพุทธเจ้ามีเดชมีอำนาจมาก ธรรมบูชามหาปัญโย บูชาพระธรรมทำมีปัญญามาก สังฆบูชามหาโภควโห บูชาพระสงฆ์ทำมีลาภสักการะมากนะ นี่เป็นบุญที่ทำแล้วไม่เสียหาย มีแต่บุญแล้วก็ความดี เหลือล้นนะและจะเป็นปัจจัยให้เราได้เข้าถึงสู่ความนิพพานด้วย คือทานการให้เป็นการตัดโลภะความโลภนะ แล้วก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านนะที่ตั้งใจทำบุญ เพื่อเครื่องทำความร้อนในครั้งนี้ในการทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ด้วยนะขออนุโมทนาสาธุ
เขาบอกบุญเพิ่มหน่อยตกใจ เดี๋ยวปฏิภาณราชชำรุด เพิ่งจะทราบเดี๋ยวนี้เองนะคะว่าพระพุทธรูปพระประธานของเรานะคะที่เนินแบกเนี่ยเป็นทองเหลือง นะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเครื่องทำน้ำร้อนเสียต่อไปพระเราจะชำรุดด้วยเพราะฉะนั้นก็ ถ้าหากว่าพวกเรานะคะไหนๆอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยอุตส่าห์ตั้งใจมากันไกลขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็ สามารถทำบุญเพิ่มบุญตัวเองนะคะโดยที่ว่าไม่ต้องใช้เงินสดค่ะเราแค่บอกตัวเลขมาเดี๋ยวโอนตามมาทีหลังได้ค่ะเรารับเงินบาทนะคะใครที่มาแล้วเนี่ยอย่าให้เสียโอกาส มีเรื่องเล่าให้ฟังค่ะ มาครั้งที่แล้วมา มางานผ้าป่าที่นี่นะคะแล้วก็มาปลดหนี้ให้หลวงพี่อาจินครั้งที่แล้วเนี่ย วันรุ่งขึ้นจะทอดผ้าป่าคืนนั้นนะคะน้องชายค่ะคุณใหญ่ค่ะที่ตายไปอะค่ะมาเข้าฝันเลย มาเข้าฝันบอกว่าเจ๊ ฝากทำบุญให้หน่อยนะแล้วก็โยนเงินไปให้ก้อนหนึ่งเล็กๆเราก็งงบอกอ้าวตายจริง นี่คือ ปกติเขาก็เป็นนักบุญนะคะแต่พอเขาตายไปแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทำบุญตรงนี้เนี่ยเขาจะมาเข้าฝันว่าฝากทำบุญหน่อย ตอนนี้นาทีนี้ทุกคนอยู่ที่นี่นะคะทุกคนก็มาด้วยความตั้งใจเงินที่มีอยู่นะคะ สามารถแจ้งแค่ตัวเลขค่ะไม่ต้องเอาเงินสดมาเดี๋ยวโอนตามมาเราเชื่อว่าทุกคนไม่เบี้ยววัด การทำบุญครั้งนี้นะคะ จะทำให้หนึ่งนะคะช่วยให้หลวงพี่พระครูเราสบายใจข้อสองนะคะก็คือพระพุทธรูปนะคะที่เป็นทองเหลืองเนี่ยจะอยู่กับเรา อย่างสวยงามแล้วก็ปลอดภัยมิฉะนั้นวันหลังมาต้องมาซ่อมพระพุทธรูปใหม่นะคะเสียเงินอีกรอบหนึ่งนะคะ โอ้ได้แล้วค่ะ100 ยูโรค่ะจากหลวงพี่เชษฐ์ค่ะเห็นไหมโอ้ใช่ไหมคะ อันนี้สงครั้งนี้นะคะนอกจากให้ความสุขกับพระสงฆ์ให้ความปลอดภัยกับพระสงฆ์แล้วนะคะก็ยังจะเป็นการ พุทธบูชามหาเตชะวันโตค่ะก็คือแทนที่เราจะมาปิดทองซ่อมพระพุทธรูปนะเราทำแบบนี้ไปเลยนะคะพระพุทธรูปของเราพระประธานของเราไม่ชำรุดค่ะ
ฝันจ๋า
มาข้างหลังเงินมาอีกแล้วข้างหลังมีเงินมาอีกแล้วค่ะ
ฝันจ๋า
ปัญญา
รับหน่อยรับหน่อย
ฝันจ๋า
หลวงพ่อขาหลวงพ่อ
หลวงพ่อ500 ยูโร
หลวงพ่อ500 ยูโรเจ้าค่ะทุกคนสาธุดังๆตังเยอะๆค่ะ
เอาว่าตามนะ สุทินนาง ว่าตามนะ ว่าตามนะ สุทินนาง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะขยาวหัง
อาสวะขยาวหัง
นิพพานปัตโยโหตุ
นิพพานปัจจโยโหตุ
ทานที่ข้าพเจ้า
ทานที่ข้าพเจ้า
นึกถึงชื่อนามสกุล ตัวเองแล้วก็ชื่อพ่อชื่อแม่ผู้เป็นที่รักของเราด้วย ได้ถวายดีแล้วหนอ
ได้ถวายดีแล้วหนอ
จงมันเหตุนำมา
จงเป็นเหตุนำมา
ซึ่งความสุขความเจริญ
ซึ่งความสุขความเจริญ
รุ่งเรืองในชีวิต
รุ่งเรืองในชีวิต
ขอให้เป็นไป
ขอให้เป็นไป
เพื่อให้ถึง
เพื่อให้ถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
เป็นที่สิ้นไป
เป็นที่สิ้นไป
แห่งอาสวะกิเลสเทิด
แห่งอาสวะกิเลสเถิด
เอาถวายใครอ่ะ500 รูป
อะไรพี่อาจิน